สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Real Rider อีกครั้งนะคะ วันนี้ขวัญพาทุกคนมาดูหมวกกันน็อกที่กำลังเป็นกระแสสุดๆ ในตอนนี้ค่ะ กับการ collab สุดพิเศษนะคะ ระหว่าง Real Hermit กับแบรนด์แฟชั่นสาย street อย่าง HOBS ค่ะ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ Limited Edition สุดๆ ค่ะ รุ่นนี้คือ Real Phoenix หมวกกันน็อกเต็มใบทรงสปอร์ตค่ะ ที่เพิ่มดีไซน์จาก HOBS เข้าไปแบบจัดเต็ม เริ่มจากตัวกล่องก่อนเลยนะคะ กล่องหมวกกันน็อกคือสวยสะดุดตามากค่ะ แค่เห็นกล่องก็รู้สึกพรีเมียมสุดๆ ด้านในจะมีถุงผ้า Real X HOBS ดีไซน์เฉพาะที่เข้ากันแบบลงตัวมากค่ะ พูดถึงตัวดีไซน์หมวกนะคะ ลวดลายมาในแนวสปอร์ตกราฟฟิตี้แบบเท่ๆ ด้านบนเป็นโลโก้ HOBS ด้านหลังเป็นโลโก้ X Real ดูโดดเด่นสุดๆ กระจกเป็นแบบชั้นเดียว Clear Chrome Blue ใช้ได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ ระบบระบายอากาศ มีช่องลมเข้า สอง จุดออก หนึ่ง จุดค่ะ ปรับเปิดปิดได้ตามต้องการ ฟังก์ชันและวัสดุ สปอยเลอร์ด้านหลังเพิ่มความสปอร์ต เท่แบบมีสไตล์ วัสดุเปลือกหมวกทำมาจาก เอ บี เอส แข็งแรงทนแรงกระแทก โฟมด้านในแบบ Asian Fit น้ำหนักเบา รองรับแรงกระแทกและกันความร้อนได้ดี สายรัดคางแบบ grip lock ใช้งานง่ายปลอดภัย ชุดนวมใส่สบายกระชับ ถอดซักได้ รองรับการใส่แว่นสายตา รองรับการติดตั้งบลูทูธ น้ำหนักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ กรัม บวกลบไม่เกิน ห้าสิบ กรัมค่ะ มาตรฐานผ่านทั้งมอกและ อี ซี อี สองสองจุดศูนย์หก ค่ะ อุ่นใจได้เลย สีและไซส์นะคะ มีให้เลือกทั้งหมด สี่ สี สีดำ สีเทา สีแดง และสีขาวค่ะ ไซส์มีตั้งแต่ S M L เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ เอ็กซ์ แอล ค่ะ รวมๆแล้วเป็นการ collab ที่ลงตัวมากค่ะ ทั้งความเท่และฟังก์ชันจัดเต็ม ราคาเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นค่ะ
Real Rider นะคะจะมีทั้งหมด สอง สาขาค่ะ สาขาแฟชั่นไอแลนด์อยู่ชั้น สาม ตรงข้ามประตูเกต เก้า ค่ะ และสาขารามคำแหงนะคะ จะอยู่ที่หน้าปากซอยรามคำแหง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ ก่อนถึงโรงเรียนเตรียมน้อมค่ะ อยู่ติดกับเวสป้ารามคำแหงค่ะ หากลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสั่งซื้อผ่านช่องทางออนไลน์ ติดต่อด้านนี้ได้เลยค่ะ หากลูกค้าท่านใดไม่อยากพลาดสินค้าตัวใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง Real Rider ไว้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ